สวัสดีค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็มีแนวทางตัวเลขความฝันมาฝากพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิไปฟังตัวเลขความฝันเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะเนาะ สิเล่าความฝันให้พี่น้องฟังเสียก่อนเนาะค่ะเนาะ เพื่อพี่น้องอยากแปลออกแตกต่างออกไปจากนี้เนาะค่ะเนาะ คือว่าฝันว่า มีผู้ชายสองคนไล่ยิงเนาะค่ะเนาะ ไล่ยิง ยิงก็ยิงโดนเนาะค่ะเนาะ โดน โดนหัว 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 โอ้โห เป็นสิบๆ นัดเลยแหละค่ะเนาะ แล้วก็เจ็บหัวมากเนาะค่ะเนาะ เจ็บหัวมากก็บอกว่ากำลังจะตาย โดนยิงหัวนะคะ มันบอกว่าต้องยิงที่หัวนะคะเนาะ ในความฝันเนาะค่ะเนาะ บอกว่าต้องยิงที่หัว มันก็ยิงโดนหัวจริงๆ นะคะเนาะ ยิงโดนหัว โดนหัวเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็เหมือนตัวเองโดนยิงแล้วตัวเองกำลังจะตายเนาะค่ะเนาะ กำลังจะตาย ก็เลยยกมือไหว้ขอชีวิตจากหลวงพ่อ หลวงพ่อโสธรเนาะค่ะเนาะ บอกว่าลูกหลานขอชีวิตเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็เลยฮู้เมือรู้สึกโตตื่นขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ รู้สึกโตตื่นขึ้นมา โอ้โห น้ำตาไหลเลยพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะ ร้องไห้เลยว่าตัวเองจะตาย ตัวเองโดนยิงหัวเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแปลความฝันให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ก็คือหัวกะ 5 เนาะพี่น้อง ปืนกะ 8 เนาะพี่น้อง ถืกยิงหัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยแปลมาได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ คันมีผู้ใดมีแนวทางแบบว่า โดนยิงหัว โดนยิงอะไรเงี้ย มีตัวเลขที่แปลก็เอาแปลเอาได้นะคะพี่น้องเนาะ คืออันนี้คือแนวทางความฝันเนาะ ก็เลยมาแบ่งปันพี่ปันน้องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ให้พี่ให้น้องพิจารณาเบิ่งเด้อเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ฝันเองเนาะค่ะเนาะ ผู้ฝันเองสิแปลออกมาตรงๆ เลยเนาะค่ะเนาะว่า ตัวนี้แหละเนาะ ตัวนี้แหละ ตัวที่โชว์อยู่นี่แหละเนาะค่ะเนาะ หัวกะ 5 ปืนกะ 8 เนาะพี่น้องเนาะ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อเนาะค่ะเนาะ หรือถ้าผู้ใดมีแนวทาง แบบว่า เคยฝันในลักษณะนี้ แล้วมีตัวเลขใหม่ๆ ก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อุ๊ย ฝันคักแฮงเด้อพี่น้องเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยแปลเอาตรงๆ แบบนี้ง่ายๆ เลยนะ เด้อพี่น้อง แปลเอาตรงๆ แบบง่ายๆ นี่แหละเนาะ ผู้ใดมีแนวทางมากกว่านี้ ฝากคอมเมนต์เนาะ ฝากคอมเมนต์ให้นำแหน่เด้อค่ะเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ